โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผม Izvestia Channel นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราจะมาสรุปอ่าอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่ง ของ map Anime Vanguard ในเกม Roblox นั่นเองนะครับผมก็เอาที่ง่ายๆก่อนเลยนะผมมีการเพิ่มตัวละครเข้ามานะครับผมเป็นตัวละครที่ชื่ออ่าไซออนนะครับผมเป็นตัวละคร Exclusive ที่หาได้จาก Battle Pass นะครับผมเลเวลที่ ห้าสิบนะนี่ครับผม อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัวละคร อ่าอย่าง โบรี่เข้ามานะผมโบรี่นี่นะครับผมจะเป็นตัวละคร Secret อ่าไม่ใช่ Secret Exclusive เหมือนกันนั่นเองนะครับผม โอเคแล้วก็มีการเพิ่มระบบ Evolution ใหม่นะครับผมก็คือการเพิ่ม Evolution ของ Itadori Yuji นะครับผมให้มันเป็นสุคุนะนั่นเองนะนี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคของที่ใช้ก็จะมีอ่า Curse Finger ยี่สิบ อันนะครับผม Green Accent Stone สามสิบแปด อัน Yellow Accent Stone สิบ อัน Pink Accent Stone สิบสอง Red Accent Stone สิบห้า Rainbow Accent Stone สี่ อันนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผม โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น อ่าระบบใหม่ที่เข้าเข้ามาผมไม่เชิงเป็นระบบใหม่ผมเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับก็คือ อ่าบอสอีเวนต์นะครับผมเป็นบอสของสุคุนะ King of Curse นั่นเองนะครับผม ก็ trade ใช้งานไม่ได้เหมือนของอีกิตเลยนะผมอ๋อแล้วก็มีอีกิต return กลับมาให้เราเล่นนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการหาอีกิตก็มาหาได้เลยนะมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แล้วก็ของที่ใช้แลกนะครับผมก็จะมีหินฟ้าหินแดง หินเหลืองหินม่วงมีแพนด้าเป็นสัตว์ขี่นั่นเองนะครับผม Stack Chip หินชมพูนิ้วสุคุนะ เงินหินเขียว trade หินลุงแล้วก็ Super Stat Chip นั่นเองนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าอัปเดตใหม่ที่ผมพอจะรู้นั่นเองนะครับผมก็เราอยากจะบอก Battle Pass มันปรับจากเลเวลสามสิบนะครับผมที่เราเล่นกันจากสามสิบ ไม่ใช่สามสิบจากยี่สิบห้าป่ะ อ่าจากยี่สิบห้านะครับ มาเป็น ห้าสิบนั่นเองนะครับผมเพิ่มมายี่สิบห้าเวลนะ แล้วก็หน้าระบบอะไรพวกนี้เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผมมีการอ่า บอก wave ในตอนเล่นแต่ละ wave ด้วยนะครับผมแล้วก็ หน้าหน้าตอนคุยกับตัวละครในแต่ละต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นเข้ามานั่นเองนะครับผมนี่ น่าจะปรับมันปรับให้สวยขึ้นแหละถ้าจะผมจำไม่ผิดนะมันจะปรับให้สวยขึ้นเพราะว่าตอนนั้นไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปนั่งไปดูคลิปที่ผมสุ่มตัวละครกันเลยนะครับผมไปเลยสุ่ม สามหมื่น เพชรนั่นเองนะครับผมก็มาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคแต่การันตีแน่ๆหนึ่งตัวนะ ซึ่งในหน้านี้นะครับผมไม่อยากได้เลยเลยแต่ผมอยากได้ให้มันหลุดเลทเป็นอ่า เป็นโจโซแล้วก็โทโดแค่นั้นครับผมแค่นั้นเลย เพราะว่าผมอยากได้แล้วก็หวัง secret นะครับผมแต่ก็ไม่น่าได้ secret ใน สามหมื่นหรอกโอเคเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มเลยครับผมเดี๋ยวมาดูก่อนว่าผมใช้เพชรไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้นะครับผมผมใช้เพชรไปแล้วทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราใช้เพิ่มอีก สามหมื่น นะก็เริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ผมลืมปิดแอนิเมชันฮะรอบแต่รอบแรกไม่ได้นะรอบแรกเกลือโอเคเดี๋ยวเราจะอ่าปิดการ skip นะโอเคเปิดแอนิเมชันไปไปครับผมยี่สิบโลครับโอ้ไม่น่าได้ตอนนี้หรอกมั้งเอ้ยขอหน่อยโอเคไม่ได้ฮะไม่ได้นะครับผมก็ไปต่อครับผมสามสิบโลฮะโหไม่น่าได้นะโอ้โหได้ Legendary ไม่อยากได้อะอยากได้ Mythic ขึ้นนะตอนนี้เพราะ Legendary ผมมีทุกตัวละ Mythic ออกมาโอ้โหไม่มาฮะเอาจริง bro เออต่อไปนี่โห Legendary มาก่อนเลยขอเป็น Mythic ได้ไหมล่ะอยากการันตีอ่ะได้โปรดโอ้โหผมกี่โลแล้วอะห้าห้าสิบโลแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราสุ่มไปแล้วทั้งหมดห้าสิบโลนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่ได้ Mythic นะครับผมไปต่อครับผมเอ้ยโอ้โหได้เวจิต้าไม่ก็คืออีกเวจิต้าผมขาดอีกหนึ่งตัวครับผมจะทำเวจิต้าทั้งหมดสามดาวได้ถ้าทำสามดาวได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะจริงๆแล้วมันก็มีคนรีวิวหลายๆคนแล้วนะครับผมก็นั่นแหละแต่ก็ถ้าเกิดมามันในนี่ก็เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะว่าสามดาว <laughs> เวจิต้าสามดาวเป็นยังไงไปต่อฮะหลุด rate นะแต่ว่าได้เป็นเวจิต้าเออไม่ได้อีกแล้วผมจำไม่ได้แล้วฮะว่าสุ่มไปเท่าไหร่เดี๋ยวฝากคนตัดต่อซึ่งผมเองในอนาคตจดด้วยฮะอุ้ยรอบนี้ได้ epic เยอะนะแต่เออเกลือจัดอุ้ยพันสี่ร้อยห้าสิบน่าจะโอ้ epic เยอะแน่เลยเออไม่เกี่ยวฮะโอ้ legendary สองตัวคือผมอยากได้ mythic อะครับให้เอา mythic มาให้ผมอีกได้ไหมอุ้ยเฮ้ยผมได้ mythic อีกแล้วหลุด rate อีกแล้วครับทุกคนไม่หลุด rate ดิหน้า rate หน้า rate หน้า rate แต่ว่าได้ได้ซาสึเกะมาอีกแล้วครับผมตอนนี้คือผมยังนี่เลยอัพเลยซาสึเกะมันจะมีตัวหนึ่งที่ผมอัพไม่ได้อะเดี๋ยวนะอันนี้ของไม่พอนะเดี๋ยวไปหาของกันเนี่ยมันมันบอกว่าผมไม่เจอตัวละครแล้วอะทำไมถึงไม่เจอตัวละครแล้ว เนี่ยผมก็มีอยู่แต่ว่าทำไมมันบอกถึงไม่ไม่เจอตัวละคร เอาตัวที่ล็อกนะตัวที่ล็อกตัวที่ล็อก เนี่ยมันบอกไม่เจอเห็นปะ เหมือนมันบั๊กอะไรของผมไม่รู้ว่าไอตัวซาสึเกะนั่นเองนะ ก็ใครรู้ก็บอกได้นะครับผมผมซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไร เนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า เอื้อ แม่ง เรือจัดจัด ในตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมได้มาสองตัวแล้วแต่สามสามตัวแล้ว สามตัวแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมสุ่มอีก สี่พัน นะครับแล้วเราจะรออ่าหน้าตู้รีแล้วมาสุ่มกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่า มันมันมันค่อนข้างที่จะซ้ำไงมันจะเป็นแบบว่าได้ตัวหน้าตู้รอมันสุ่มตู้ใหม่ดีกว่า อ่ามาครับ สี่พัน โลสุดท้ายเอ้ย สี่พัน เพชรสุดท้ายครับลุย สามพันเพชรนะ สองพันห้าร้อยเพชรสุดท้ายฮะ อื้อ หลังๆมาเกลือบ่อยจัง โอ้โห ค่อนข้างเกลือเยอะฮะจังหวะนี้ พันห้าร้อยเพชรสุดท้ายครับ หนึ่งพันเพชรสุดท้ายในในในอันนี้ฮะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนตู้ ไปต่อฮะ ว้าว ลูเลนมาตัวที่สี่ อันนี้ถือว่าแจ่มนะครับทุกคนเพราะว่าเราสุ่มไปทั้งหมด อ่าหนึ่งหมื่นก่อนหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเพชรและเราได้ ซาสึเกะสอง อ่าเบจิต้าหนึ่งแล้วก็ชายอินหนึ่งนะครับผมเท่ากับว่าเราได้ mythic มาสี่ตัวค่อนข้างโอเคนะเดี๋ยวเรา รอตู้มารีแล้วกันเพราะว่าผม เดี๋ยวมันจะได้ซาสึเกะซ้ำแล้วมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวเราไปรอ กันเลยแล้วกันนะครับผม เว้ยทำไมมันถึงขึ้นว่าผมเพิ่งได้ซาสึเกะ ฮะ โอเคไม่เป็นไรครับก็แต่ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนที่เรา สุ่มอีกรอบหนึ่งครับผม โอเคก็ครบแล้วนะครับผมก็เลยเวลาไปนิดนึงก็เดี๋ยวเราสุ่มใหม่แล้วผมทีนี้ผมอยากได้คือโทโดนะก็คือเป็นตัวละคร อ่า mythic ที่ผมยังไม่มีนะครับผมก็คือตอนนี้อยากได้แค่โจโซโทโดสองตัวนี้ที่ผมยังไม่มีในนี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยผมไปเลย ก็การันตีหนึ่งตัวครับมาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะ เอื้อ เกลือ เอ้ยผมเกลือจริงถ้างั้น ถ้างั้นเอาใหม่ครับถ้างั้นผมจะไปปิด อ่าผมจะเปิด skip แอนิเมชันไปเลยนะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ไม่มี ไม่มี เกลือ เกลือ โหโห แทบไม่ต้องลุ้นจังหวะนี้ อ่ะมาไปต่อไม่หยุดด้วยมาดิ จริงจังปะเนี่ย พอก่อน ไม่ขออีกสองรอบ What หยุดก่อนโอ้โหแบบ หมดหนึ่งหมื่นเพชรผมยังไม่ได้อีกตัวหนึ่งเลยอ่ะคือสี่ตัวแรกที่ได้มา คือแม่งแม่งกะแบบ คืนทุนอ่ะตอนเนี้ยอ่ะถ้าคืนทุนก็มา มาดิ มา มา มาเหอะ เฮ้ยมันไม่มาครับทุกคนเฮ้ยมาแล้วโอ้โหโอบิโตะ หลุดเลท โอบิโตะสามดาวฮะทุกคน โอบิโตะทำสามดาวได้แล้วนั่นเองนะครับผม ผมจะบ้าตายก็โอ้ เก๋ก็ทำสามดาวได้ อุ้ยจะหมดแล้ว อุ้ยได้แล้วโทโร อุ้ยได้โทโรครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเหลือ อีกแค่เกลือ เกลือเรียบร้อยหมดนะครับผมก็ หมดแล้วนะครับผมเราได้ตัวละครมาเพิ่มนะคือก็คือโทโดนะ นี่ ก็ตอนนี้ผมเหลือแค่ mythic เนี่ยผมเหลือแค่โจโซตัวเดียวนั่นเองนะครับผมก็ที่ที่เหลือก็ครบแล้ว